เอาละครับเรามาลง raid ใหม่กันดีกว่านะครับผมคุณผู้ชมนะเรามาดูกันว่าเราจะผ่านกันได้หรือเปล่านะครับสำหรับ raid นี้นะฮะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมเพิ่งเข้ามาปุ๊บแล้วก็เห็นมีคนชวนลง raid ผมก็เลยลงแม่งเลยนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะเขาเรียกว่าเปิดคลิปแบบงงๆ <laughs> โอเคผมก็มีอัปเดตมาใหม่ใช่ไหมทุกคนก็เป็นอัปเดตล่าสุดเลยนะครับผมมีตัวละครมากมายเลยนะผมกะว่าผมอาจจะทำคลิปแนวเขาเรียกว่าแนวแบบว่าเจาะลึกตัวละครกับพวกเทคนิคการวางซะส่วนใหญ่แล้วนะครับผมเนื่องจากไม่ทำรีวิวนะเนื่องจากเพราะว่าคนเนี่ยค่อนข้างทำเยอะแล้วนะสำหรับคอนเทนต์นี้นะผมเลยคิดว่าทำอีกมันก็ซ้ำๆแล้วอ่ะผมก็เลยเปลี่ยนมั่งดีกว่านะผมเลยจะมาทำแนวนี้แทนนะฮะก็จะเป็นพวกการเจาะลึกตัวละครเทคนิคการวางต่างๆนะครับผมเดี๋ยวพอผมได้ตัวใหม่แล้วเดี๋ยวผมจะมา ทำการเจาะลึกให้ดูนะแล้วก็สอนวางให้มันดีๆเลยนะผมเดี๋ยวขอไปแบบว่าลองฝึกลองใช้ตัวละครต่างๆให้ดีก่อนนะครับเลือดนี่ถือว่าค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับผมเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยดูแบบ600กว่าเลยนะครับผมสำหรับ wave แรกนะแต่จริงๆถือว่าเป็นด่านที่สวยมากนะผมน่าจะเป็นด่านจากAttack on Titan นะคิดว่านะครับผมเพราะอันนี้เป็นฉากที่เวทีพังพอดีเลยนะครับผมน่าจะ เมื่อเราชนะแล้วเนี่ยก็น่าจะได้เจ้าHammer Titan นะครับผม War Hammer นะเฮ้ยผ่านไหมเนี่ยเลือดแม่งเยอะจังวะ โอเคได้อยู่นะ บอลลูน เลือด700รู้งี้น่าจะเอา S มาให้ตาย Holy shit มาเป็นบ้องเลย <laughs> แม่งมาเป็นลำเลยวะเนี่ย เอ้ยเอาว่ะแต่เหมือนจะไหวหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนเราแม่งมี S นะแต่ <laughs> น่าจะวางตั้งแต่ต้นนะเนี่ยเพื่อนโอเคก็ปัญหาของด่านนี้นะผมเจอแล้วแน่ๆนะครับผมก็คือเจ้าตัวบินนะทุกคนปัญหาของเราคือตัวบินเลยนะครับผมตัวอื่นนี่มันไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่นะพวกตัววิ่งพวกตัวอะไรนะสามารถเคลียร์ได้ easy เลยนะครับผมหนักๆก็น่าจะเป็นพวก Air Unit ทั้งหลายนะโอเคแต่ตอนนี้เริ่มคุมแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มทำฟาร์มนะครับผมตื่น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  <laughs> คือเขาจะแบ่งแบบว่าแบ่งช่อง unit ก็ไม่ได้นะคือเอามาปุ๊บแล้วแม่งเอามาเป็นติดลำๆเลยนะคือเดี๋ยวนะคือมันเป็นลำของมันอยู่แล้วเหรอหรือว่ามันซ้อนกันหลายลำวะมันน่าจะซ้อนกันหลายลำจนแม่งดูเหมือน <laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว What the fuck อะไรอะอันนี้บอลลูนดิผม ไอ้เจ้าเซตที่ผมเอามานี่นะครับผมอันนี้เนี่ยมันเป็นเซตที่ผมไว้ลง Infinity นะทุกคนแบบลงเท่ๆนะแต่ทีนี้เนี่ยแบบว่ามันกระทันหันไงผมก็เลยแบบไม่ได้จัดไม่ได้อะไรเลยนะมาถึงก็แบบลงแม่งไปเลย <laughs> จริงๆนี่คือผมน่าจะเอาเป็นตัวพวกเจ้าพวกตัวหยุดเวลามานะครับผมหรือว่าตัวที่ทำ damage กับบอสได้ดีอย่างเช่น กรนะครับผมตัวกรนี่ก็ใช้ได้นะครับแม่แต่เอาจริงๆนะครับผมแบบนี้นี่ผมชอบมากเลยนะทุกคนแบบดูครับมันมีความแบบเขาตั้งใจทำอยู่นะทุกคนพวก map พวกอะไรอย่างนี้นะผมชอบ map ของ All Star ก็ตรงนี้แหละนะฮะเอาละครับตอนนี้โคเนอร์ตัวอีกตัวหนึ่งมาแล้วนะครับผมตัวแรกนี่ผ่านไปได้แบบชิวๆนะครับอันนี้ ตัวที่2เลือด 30,000 กว่านะทุกคนจะไหวไหมนี่โอเค ผมจะเริ่มทำการวางเพิ่มเอ้ยวางอันนี้ดีกว่า วางตัวภาคพื้นดินนะครับผมเดี๋ยวผมอัพตัวภาคพื้นดินบ้างนะฮะ เพราะว่าตัวภาคอากาศเนี่ยเรามีกันแล้วใช่ไหมแล้วเดี๋ยวผมค่อยวางเพิ่มนะตอนนี้ต้องสกัดเจ้าตัวนี้ก่อนนะค่อนข้างเป็นอันตรายต่อทีมเรามากจะไหวไหมวะเนี่ยโอเคตีมันเพื่อน ตัว buff ทำงานอยู่ไหมเพื่อนโอเคฝั่ง buff เออร์วินเราก็ยังทำงานได้ดีนะครับผมตอนนี้ครับพ็อปมาแล้วนะผมสำหรับตัวโคนเนอร์นะเลื่อนรถเรื่อยๆครับน่าจะชิวๆนะตอนนี้ผ่านได้แบบ easy โอเคเฮ้ยทำไมผมรู้สึกว่า raid นี้มันง่ายกว่า raid ไอ้เจ้าก่อนหน้านี้วะ raid ก่อนนี้ <laughs> เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วอย่างชอบเลยนี่อย่างชอบเลยโอเคตอนนี้ผมวางเจ้าอัพมินาโตะแบบเต็มแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะวางตัวสำหรับกัน Air Unit เพิ่มนะเพราะคิดว่าแบบนี้ตัวปัญหาก็ได้คงจะเป็นพวก Air Unit นะครับผมตัวอื่นนี่น่าจะยังไหวอยู่นะมาแล้วครับผม F1 นะ F1 <laughs> เมื่อกี้เดี๋ยวต้องหา F1 ไว้นี่ F1 ครับ เอาละครับเข้าสู่ wave 13 แล้วนะครับผมจังหวะนี้ตอนนี้เขาเรียกว่า unit ของฝั่งเรานี่ค่อนข้างหนาแน่นหนาเตอะมากๆนะครับผมโอเคผมอัพนางาโตะตรงนี้ก่อนนะโอเคเป็นขั้นสุดท้ายแล้วไว้ยิงตัว unit แล้วก็ตัวภาคพื้นดินนะแต่ผมจะวางแค่ตัวเดียวนะเพราะว่าราคามันโคตรจะแพงเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะวางเจ้าไอ้นี่มันชื่ออะไรนะ <laughs> Golden Freezer ผมจะวาง Golden Freezer ให้มันเต็มๆไปเลยนะครับก็เมื่อกี้นี่ครับผม wave 12เนี่ยมีตัวLegend มานะครับผมแต่ว่าก็สามารถผ่านได้แบบชิวๆตอนแรกผมคิดว่าโอ้โหแม่งจะไหวว่าเลือด 20,000 กว่านะแต่ลืมไปว่าทางด้านของฝั่ง unit เราเนี่ยก็เอาเรื่องนะครับผมเดี๋ยวผมดู damage อ๋อโอเคก็ผมเนี่ยอยู่ที่2ของตารางนะผมที่1จะเป็นคุณ อะไรเนี่ยยูยะซ่าซ่า123โอเค damage เขาเนี่ยจะอยู่ที่2.5 ล้านเลยนะของผมแค่1.2 ล้านเองนะครับผมโอเคก็นี่นะฮะเป็น unit ที่ระวังนะตอนนี้นะผมจะมีทางด้านของฟรีเซอร์นะครับผม Golden Freezer นะฮะแล้วก็มีเจ้ามินาโตะนะครับผมนิดหน่อยๆนะครับผมนางาโตะ2ตัวนะ ก็อัพเต็มทั้งคู่เลยนะครับผมมีเออร์วินนะครับมีดีโอใช้หยุดเวลานะครับผมแล้วก็มีตัว S นะครับผมในการตอด unit ไปเรื่อยๆนะครับถือว่างามเลยทีเดียวครับ wave 13นะครับผมมีเจ้าโคเนอร์มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับผมเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวมองไม่เห็น300,000 เลือดโคเนอร์300,000โอ้ยให้ตายเหอะไหวไหมนี่โอเคก็ทางด้านของเจ้าบ้องข้าวหลามบินได้ของเรา <laughs> บอลลูนของเราก็ไม่น่าเป็นปัญหาแล้วนะสำหรับ Air Unit นะครับผมเพราะว่าน่าจะ ชิวๆแล้วแหละนะสำหรับพวกตัวนี้นะปัญหาของเราเนี่ยตอนนี้คงจะเป็นโคเนอร์แล้วครับเป็นโคเนอร์ทุกตารู้สึก <laughs> โคเนอร์แม่ง OP จริงนะฮะโอเคก็มี S คอยตอดให้นะครับผมโอเคตอดไปนะเพื่อนโอเคเรามีตังค์อยู่ 6,000 นะครับผมอัพไปเลยครับ Golden Freezer มาฮะตอนนี้เหลืออีก 4,000 ผมยัดไปให้หมดเลยนะสำหรับพวกตัว Freezer นะครับผมโอเคครับตรงไหนยัดได้ยัดไปอีกนะครับยัดไปฮะอ้าวครบแล้วเหรอ โอเค ครบแล้วนะผมสำหรับ Golden Freezer นะ ต่อไปผมจะวางเป็นมินาโตะนะครับผมวางให้แม่งครบไปเลยนะครับผมแต่ wave 15 ไม่รู้จะครบหรือเปล่านะ โอเคครับ ยัดไปเท่าที่ยัดได้แล้วกันเนาะ มาครับเราขายฟาร์มกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อนขายไปหมดแล้ว โอเค ผมก็วางได้แค่2ฟาร์มเองนะ เนื่องจากคอยกัน damage คอยอะไรให้เพื่อนนะครับผมให้เพื่อนคนอื่นเนี่ยคอยฟาร์มตังค์แล้วก็มาวาง unit เพิ่มเอาทีหลังนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ยังที่ 2 ของตารางอยู่นะ damage ก็ 2 ล้านกว่าๆนะครับผมมีคนเริ่มตามมาแล้ว ผมน่าจะวางได้อีกตัวนะคิดว่านะครับผม น่าจะวางมินาโตะแบบอัพเต็มได้อีก 1 ตัวนะครับ โอเค ผมขอวางเป็นตรงนี้แล้วกันเนาะข้างๆผมก็วางมินาโตะได้ประมาณ 3 ตัวนะครับผม แล้วก็วางนางาโตะได้อีกตัวหนึ่งคือถ้าผมไม่วางนางาโตะเนี่ยผมอาจจะวางตัวอื่นได้มากกว่านี้นะครับผม โอเค ตอนนี้ wave สุดท้ายนะครับผม เราจะมาดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่านะครับผม ทางด้านของบอลลูนลอยฟ้าเรามาแบบรัวๆเลย บอสเป็นไงบ้างครับ บอสเป็นไททัน 60 เมตรนะครับผมทุกคน เลือดทั้งหมด เอ้ย เดี๋ยว เท่าไหร่วะเนี่ย Holy shit เลือดเป็นล้านเลย หน้าตานี่ค่อนข้างดุดันดุดันมาก เลือดบอลลูนอะไรขนาดนั้นวะเนี่ยโอ้โหโคตรเยอะ โอ้โห เลือดเยอะมากนะครับ จะไหวไหมเนี่ยโอเค โอ้โห นึกว่าจะไม่ไหว ชิบหาย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เล่นตั้งนานถ้าแบบมาจบตรงนี้น้ำตาแตกน้ำตานองแน่นอน เลือดบอสนะครับผมเหลือ โอ้โห ยังเยอะอยู่เลยว่ะ มีสิทธิ์ยากนะครับผม ยากมากๆนะครับผมที่จะผ่านนะ หยุดไปแล้วครับผมดอกแรกนะสำหรับ time stop นะครับผม เลือดบอสสามารถทำ damage critical ได้ตอนนี้ทำไปอีกหนึ่ง <laughs> น่าจะไหวคิดว่าเพื่อน โอ้โหลดเป็นน้ำครับ มีสิทธิ์นะครับผมที่จะผ่านนะคุณผู้ชม จังหวะนี้ไหวหรือเปล่า โอ้โห เลือดเท่าไหร่แล้วโอ้โหเพื่อนบังไม่หมด โอเค เหลือ800,000 700,000แล้วครับ และยังลดต่อไปเรื่อยๆลุ้นลุ้นมาก โอเค damage ผม ดีดไปโคตรเยอะ โอเค เท่าไหร่แล้ววะอยู่ไหนแล้วเนี่ย บอส บอส เอ้ย เอ้ย ไหวเถอะเพื่อน มองไม่เห็นเลือดเลย อย่าบังตากล้อง โอเค น่าจะไหวนะครับผมสำหรับ time stop เมื่อกี้ โอเค ชนะไปแล้ว โอเค GG นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว easy ก็มา เย้ ได้มาแล้วนะครับผม Hammer Giant จริงๆ มันต้องเป็น War Hammer ใช่ไหม War Hammer Titan นะครับผม GG ไปครับผม ก็ได้มาแล้วนะ เป็นตัว mega rare เลยนะครับผม แม่ก็ทำใจหายใจวายไปหลายรอบเหมือนกันนะ <laughs> สำหรับ raid นี้นะครับผม แต่ก็ผมคิดว่ามันน่าจะง่ายกว่า raid แรกๆนะครับผม raid นี้ก็ ปัญหาน่าจะอยู่ที่ตัวบินแหละนะส่วนใหญ่นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็มาลง raid ให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับผม ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะผ่านเหมือนกันเนาะ ผ่านเฉยเลยนะครับผม โอเค เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับผม เป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีนะครับ yeah.